สวัสดีค่ะแม่นกก็มี เอฟ ซี ถามมาเยอะมากนะคะว่าแม่นกบ้านแม่นกอยู่ที่โตเกียวอ่ะเป็นยังไงบ้านเปิดบ้านให้ดูหน่อยนะคะ ก็จะวันนี้ก็จะเปิดห้องอาบน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าบ้านแม่นกยังไม่พร้อมนะคะ ไม่พร้อมที่จะให้เปิดบ้านนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ มันยังไม่เข้าที่เข้าทางนะคะ พูดง่ายๆนะแบบหนังสือของเด็กๆ แล้วก็ตู้โต๊ะอะไรมันก็ยังไม่พร้อมนะคะ แล้วถ้าแม่นกพร้อมเมื่อไหร่แม่นกก็จะเปิดบ้านนะคะ เปิดบ้านที่โตเกียวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แต่ตอนนี้มาอ่าเปิดห้องอาบน้ำที่ญี่ปุ่นให้ดูก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปอาบน้ำห้องอาบน้ำนะคะ มันจะมีปุ่มตรงนี้ค่ะ ปุ่มตรงนี้คือมันจะเป็นเวลาเราอ่าหน้าฝนของญี่ปุ่นใช่ไหมคะ ถึงไม่มีแดดหรือมีแดดเราก็จะเอาผ้านะคะมาตากในที่ห้องอาบน้ำได้นะคะ สะดวกสบายนะคะ เราก็จะเลือกหนึ่งชั่วโมงหรือสามสิบนาที หนึ่งชั่วโมง ถ้าผ้าเยอะหน่อยเราก็เลือกแปดชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ผ้าที่เราจะใช้นะคะ มันมีหลายอย่างแล้วก็เปิดปิดไฟก่อนเข้า เข้าไปอาบน้ำนะคะ ปุ่มข้างล่างตรงนี้นะคะ คืออะไรก็คืออ่าพัดลมถ่ายเทอากาศนะคะ ต้องเปิดไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ส่วนบ้านของแม่นกจะเปิดไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วแต่บ้านก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าบ้านที่แม่นกอยู่มันเป็นโตเกียวเนาะ ก็ต้องเปิดไว้แล้วเราก็จะเปิดประตูเข้าไปดูว่าจะมีอะไรบ้างเนาะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ห้องอาบน้ำที่ญี่ปุ่นนะคะ ตรง ตรงที่เป็นสติกเกอร์ตรงที่เห็นเมื่อกี้นี้คือ อ่า มันจะที่โตเกียวมันก็เหมือนคล้ายๆกับ อ่า ที่กรุงเทพบ้านเราไหม บ้านมันจะติดติดติดกันนะคะแม่นกก็เลยเลือกที่จะใช้สติกเกอร์ที่มันปิดหนาแน่นแบบมองไม่เห็นเลยนะคะ เลือกสี แม่นกก็จะชอบสีเขียวแนวนี้นะคะ ดูสบายตาดีค่ะ แม่นกก็จะชอบสีเขียวแล้วก็สี สีเขียวอ่อนๆดูสบายตาสบายตาแบบนี้นะคะ เป็นแบบว่ามองไม่เห็นเลยนะคะ ถ้าเวลาเราอาบน้ำเสร็จแล้วเข้าห้องน้ำอะไรเนี่ย เราก็จะเปิดให้อากาศถ่ายเทเข้ามาเพื่อไม่ให้เชื้อรามาติดมาเกาะในห้องอาบน้ำของเรานะคะ แม่นกก็จะพยายามทำความสะอาด แต่ก็ยังไม่ค่อยพร้อมที่จะเปิดให้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่ายังไม่พร้อมเนาะ ยังไม่พร้อม ส่วนตรงนี้แม่นกต้องไปหาสติกเกอร์ที่แบบว่ามองไม่เห็นมาติดอีกนะคะ ยังไม่ถูกใจกับลายที่ชอบเลย ส่วนส- สบู่ที่ใช้ล้าง อ่า ชำระร่างกายแม่นกจะใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ไม่ต้องไปใช้แพงๆค่ะ ของแม่นกจะชอบใช้ยี่ห้อนี้ แล้วก็ที่ญี่ปุ่นนะคะ เขาจะต้องมีเก้าอี้นั่งอาบน้ำในห้องอาบน้ำนะคะ เราก็จะเปิด มันจะมีสองปุ่มใช่ไหมคะ ปุ่มสีแดงที่แม่นกกดตรงนี้ แล้วก็ตรงข้างล่างเนี่ยมันจะคนละใช้คนละอย่างนะคะ คือปุ่มข้างบนหมายถึงว่า อ่า เอาน้ำร้อนใส่ใน ในห้อง ในอ่างอาบน้ำนะคะ ปุ่มที่สองที่เป็นปุ่มสีเขียวนั้นก็คือว่าถ้ามีอ่างอาบน้ำ อ่างอาบน้ำในอ่างอาบน้ำมีน้ำอยู่แล้ว แล้วก็แค่อุ่นน้ำให้มันร้อนนะคะ มันคนละอย่างนะคะ ก็คือโออิดาชินะคะ พอเราเตรียมน้ำแล้วเราก็จะเข้าไปอาบน้ำในนั้นนะคะ ที่บ้านของเมโนนะคะ คนญี่ปุ่นนะคะ คนญี่ปุ่นไม่ทั่วไปนะคะ ก็คนญี่ปุ่นที่บ้านของเมโนนะคะ ก็คือจะไม่อาบน้ำตอนเช้านะคะ ส่วนแม่นกแล้ว คนไทยชอบอาบน้ำตอนเช้า แม่นกจะชอบอาบน้ำตอนเช้าแล้วก็ไปทำงานค่ะ รู้สึกว่ามันจะผ่อนคลาย ก่อนจะไปทำงานรู้สึกมันจะสดชื่นนะคะ ก็เหมือนกับ อ่า คนละวัฒนธรรมกันเนาะ เพราะว่าแม่นกโดนเลี้ยงมาก็คือว่าที่บ้านเขาจะอาบน้ำตอนเช้ากันนะนะคะ ที่บ้านของเมืองไทย ที่บ้านพ่อบ้านแม่ของแม่นกนะที่เมืองไทยเนาะ ส่วนมากจะอาบน้ำตอนเช้าแล้วก็ไปทำงานนะคะ รู้สึกว่ามันจะสดชื่น แต่ว่าคนญี่ปุ่นที่บ้านไม่ทุกคนเนาะ ที่บ้านของแม่นกแล้วกันเนาะ เขาไม่ค่อยอาบน้ำตอนเช้ากัน ส่วนมากจะอาบน้ำตอนทุ่มหนึ่งมากกว่า เขาก็จะเพื่อผ่อนคลายนะคะ อาบน้ำหลังจากที่เขาทำงานเสร็จนะคะ เขาก็จะเข้าอาบน้ำแช่น้ำ บาง บางวันแม่นกก็จะเอา อ่า ผงแช่อาบน้ำนะคะ เข้าลงในอ่างนะคะ เพื่อบำรุงผิวแล้วก็เพื่อผ่อนคลายหลังอาบ หลังอาบน้ำหลังจากที่เราทำงานมาเหนื่อยๆนะคะ คนญี่ปุ่นเขาจะชอบแช่น้ำกันนะคะ เพื่อนๆก็ลองแช่น้ำกันดูนะคะ จากคลิปนี้ขอบคุณค่ะ